สวัสดีปีใหม่ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนเฮงๆนะคะ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวเลยนะ แล้วก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมาทำกิจการอันใดหรือว่าคิดหวังอันใดขอให้สมปรารถนาทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้อาจารย์จะเลือกไพ่ให้5ใบก่อนนะ เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ชาวตุลนะ บางทีก็ มีสมหวังบ้าง มีทุกข์บ้าง มีสุขบ้างนะ ก็ ปีนี้ปีหน้าฟ้าใหม่แล้ว ขอให้แบบว่ามีความสุขมากขึ้นน่ะ อะไรที่มัน ไม่ดีก็ ปล่อยมันไป ทิ้งไปกับปีเก่านะคะ อย่าเก็บมาคิดอีก เดินหน้าต่อนะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ เศียรทั้ง5ของชาวลัคนาราศีตุลนะ เศียรที่สถิตอยู่กับคุณเลย ในเดือนมกราคมนี้นะ จะเป็นเศียรพระฤาษีตาไฟ ถือว่าชาวลัคนาราศีตุลโชคดีมากเลยนะ ที่ได้เศียรปู่ตาไฟ เพราะว่าปู่มีเมตตามาก และอะไรที่ ปู่บอกว่าจะให้ก็คือให้ ถ้าไหนบอกว่าไม่ให้ก็คือไม่ให้ ให้ตามเหตุผลนะคะ แล้วก็ให้ตามบุญตามวาสนา อะไรที่มันเกินตัว ก็ อาจจะไม่ได้นะคะ ปู่ก็จะพิจารณาให้เป็นแบบ เคสเคสไปแต่ถ้าถามถึงอาจารย์ว่าปู่ตาไฟ ท่านดุไหมก็ดุแต่ว่าใจดีนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำให้ชาวตุลน่ะในเดือนมกราเนี่ย คุณจะมีแรงผลักดัน มีแรงที่จะ เหมือนมีพละกำลังมีแรงมาจากไหนไม่รู้อะที่จะแบบทำงาน เหมือนกับแบตเต็มอย่างเงี้ยอาจจะได้ ปู่อาจจะให้พรหรือให้บุญอะไรบางอย่างกับลูกหลานน่ะลูกหลานที่เป็นสายพยานปู่อะอาจจะได้ ถ้าใครปฏิบัติมากก็อาจจะได้รับรู้ถึงแรงหรือพลังอันนั้นที่ปู่ท่านส่งบุญมาให้นะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ ชาวตุล นะ ปฏิบัติเยอะๆ สวดมนต์ เจริญภาวนาเยอะๆนะคะ นั่งสมาธิกรรมฐานเยอะๆ แล้วจะทำให้ เหมือนเรามีพลังมากขึ้น ไอ้ที่เราแบบอ่อนแรงเพลียหรืออะไรพวกเนี้ยนะคะ มันจะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็ทำให้เรามีแรงฮึด มีแรงสู้ อดทนมากขึ้น ขยันมากขึ้นในการทำมาหากินน่ะนะคะ มันจะมีพลังแปลกๆแบบนี้เกิดขึ้นในปีใหม่เนี้ยเป็นต้นไปนะ แล้วเศียรข้างๆก็ เบอร์ 48 เป็นเศียรพระฤาษี องคตหรืออังคตหรืออังคตะนะคะ ที่เป็นพระอาจารย์ของพาลี นะ ของเป็นกษัตริย์เมืองขิดขินนะคะนะ นี่เคยเล่าเยอะแล้ว เพราะว่า อาจารย์คนนี้ที่พาลีอ่ะไปขโมยนางมณโฑมานี่ อันนี้ปู่ทศกัณฐ์คือคู่ปรับของพาลีนะคะ คือปู่ทศกัณฐ์เนี่ยไปขอ นางมณโฑ กับพระศิวะ แล้วพระศิวะก็ประทานให้ แล้วก็เหาะข้ามเมืองนี้ แล้วทีเนี้ยพาลีก็เลยเอาขันเฟี้ยงไป แล้วก็เอานางมณโฑไปชิงนางมณโฑกลับมา ชิงพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็ไปชิงเมียชาวบ้านเขามาแหละนะคะ แล้วก็เอามาเป็นเมียตัวเอง แล้วก็มีลูก ลูกเนี่ย ตอนหลัง ปู่ทศกัณฐ์ก็ไปหาพระอาจารย์ เนี่ยพระฤาษีองค์นี้แหละ เพื่อที่จะเจรจาให้พาลีคืนพระนางมณโฑ สุดท้ายก็คืนให้ แต่ว่าในท้องมีลูกแล้วนะ ก็คือองคตนั่นแหละ แล้ว <coughs> ทีนี้พระฤาษีเนี่ยองค์เนี้ยพระฤาษีอังคตะเนี่ย <coughs> ท่านก็เลยแบบว่าผ่าออกมา แล้วก็ไปฝังไว้ในท้องแพะ นะ ก็อันนี้ถือว่าเป็นอาคม เป็นอาคมที่แบบว่าเรียนยากนะ แต่ว่าท่านมีคาถา มีอะไรพวกนี้เยอะแยะเลยก็ช่วยพาลีไว้ได้นะคะ ในครั้งนี้แล้วสุดท้ายก็ส่งพระนางมณโฑคืนปู่ทศกัณฐ์ได้นะ อันนี้เป็นเศียรปู่มายาลาภ ปู่มายาลาภนะ ก็เป็นเจ้ากรุงบาดาลสุดท้ายก็โดนหนุมานฆ่าตายนะคะ แล้วก็ ลูกเลี้ยงของปู่มายาลาภก็คือลูกของหนุมานนั่นแหละมัจฉานุนั่นแหละนะคะนะ <coughs> แล้วก็ไพ่สรุปก็คือปู่ทศกัณฐ์แล้วก็พระอิศวร นะ ในเดือนตุลาคมนี้นะ ในเรื่องงานของ ชาวลัคนาราศีตุลนะ ทำอะไรให้ รอบคอบให้ระแวดระวังนะ จะต้องรอบคอบถึงที่สุดเลย เพราะว่าบางทีหนึ่งเราอาจจะเกิดความใจร้อนวู่วาม ประมาทเลินเล่อนะ แล้วจะทำให้งานเราอ่ะ มันมีผลเสียเกิดขึ้นน่ะ นะคะต้องระวังให้ดีแล้วก็งานชนิดไหนที่คุณทำที่แบบว่าทำจนแบบว่าถวายหัวพูดง่ายๆนะทำแบบถวายหัวให้เจ้านายเลยอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างจะต้องซอฟต์ๆนะให้ดูแลสุขภาพไม่ใช่ว่า อดหลับอดนอนจนตัวเองเสียสุขภาพแล้วมันก็จะไปเสีย ในส่วนของเรื่องหน้าที่การงานด้วยนะเพราะว่าเมื่อกี้บอกแล้วคุณจะได้แรงบุญได้พลังใช่ไหมแต่คุณมีเศียรปู่มายาลาภอันเนี้ยตายในหน้าที่ตายในความฮึกเหิมนะคือแบบว่า ข้อภาษาพวกแขกๆพวกอินเดียชอบพูดอหังกาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคิดว่าตัวเองทำไหวอ่ะคิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าตัวเองทำได้คิดว่าตัวเองสู้ได้แต่ผลสุดท้ายแรงมันไม่ถึง มันก็น็อกไปแบบเนี้ยนะคะจะเกิดเป็นลักษณะแบบนี้ขึ้นแต่ถามว่าครูบาอาจารย์ท่านให้บุญไหมท่านเมตตาไหมท่านช่วยแต่เราจะต้องดูแลสุขภาพดูแลสังขารเราให้ดีนะคะเพราะว่า วิบากกรรมของชาวตุลเกี่ยวกับเรื่องสังขารยังไม่หมดไปนะคะตุลบางคนอาจจะปวดหลังตุลบางคนอาจจะเจ็บหัวเข่าเจ็บขาเจ็บข้อเท้าหรือบางคนอาจจะเป็นภูมิแพ้ เกิดขึ้นน่ะอยู่ดีๆก็เป็นภูมิแพ้เป็นโรคเก่ากำเริบหรือเป็นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถึงเทวดาจะให้พรให้บุญให้พลังอะไรมากมายขนาดไหนก็ตามคุณต้องดูแลตัวเองทำงานต้องมี limit นะคะถึงเวลาตรงนี้ตรงนี้คุณต้องพักผ่อนแล้วเพื่อที่จะให้สังขารหรือว่าบ้านของเราหลังเนี้ยอยู่ได้ตลอดรอดฝั่งนะคะไม่ใช่ว่าโหมเรื่องงานมากเกินไปแล้วเสียสุขภาพแล้วมันจะมีผลสืบเนื่องไปถึงงานของคุณด้วยนะคะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะเพราะว่าก็เป็นเรื่องใหญ่บางคนดูอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆแต่จริงๆแล้วเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่าอาจารย์ผ่านจุดนี้มาแล้ว นะคะผ่านจุดนี้มาแล้วมากมายเกี่ยวกับสุขภาพแล้วทำงานไม่ได้เนี่ยมันทรมานนะคะนะไหนจะต้องดูแลตัวเองไหนต้องห่วงงานลูกน้องอีกอะไรอีกสารพัดสารเพเลยนะคะไม่อยากให้ตุลเกิดวิบากตรงนี้ขึ้นเพราะนั้นให้ดูแลตัวเองดีๆนะ แล้วก็งานเนี่ย งานของตุล ทำเงินได้เยอะนะทำเงินได้เยอะได้เป็นเงินก้อนด้วยนะคะเพราะคุณได้เศียรปู่ทศกัณฐ์คุณได้เงินก้อนเข้ามาอยู่แล้วแล้วก็มีโอกาสที่จะเก็บได้ทั้งเงินเก็บได้ทั้งทองเก็บได้ทั้งของมีค่าที่คุณอยากได้คุณจะประสบความสำเร็จนะคะทำงานแล้วได้เงินเป็นก้อนหรือไม่ในบางคนก็อาจจะเก็บหอมรอมริบแล้วก็ได้เงินก้อน นะได้เงินเป็นก้อนอย่างเงี้ย อย่าหมิ่นเงินน้อยก็ค่อยๆเก็บเก็บเก็บไปนะคะแล้วคุณจะได้เองแล้วงานเนี่ยบางทีฟลุกๆนะได้จับเงินเป็นก้อนด้วยก้อนใหญ่นะก็เหมือนกันเป็นได้ทั้งสองเคสนะคะแล้วก็อยากให้ชาวตุลเนี่ยศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่คุณทำมากๆเอาให้แน่นๆ เพื่อไปต่อยอดได้ในอนาคตนะคะเพราะว่าไพ่สรุปของคุณเนี่ยถ้าคุณศึกษาเพิ่มเติมในหน้าที่การงานของคุณคุณจะได้เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเหมือนกับว่าเอาความรู้นั้นน่ะมาสร้างงานสร้างเงินให้ตัวคุณหรือว่าถ้าใครทำงานในองค์กรก็ไปศึกษาหาความรู้มาเพื่อพัฒนาศักยภาพตัวเองนะคะ แล้วคุณจะได้รับ การโปรโมทจากหัวหน้างานของคุณจากเจ้าของบริษัทเขาจะเล็งเห็นนะเขาจะช่วยนะให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ค่าตอบแทนสูงขึ้นหรือว่าอาจจะได้เป็นแบบ เงิน อะไรอะเงินเป็นของขวัญหรือเงินขวัญถุงอะไรที่เขาจะให้พิเศษคุณนะคะมีนะคะมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากเพราะฉะนั้นตุลอยากจะเรียนเรื่องอะไรไปเลือกดูหรือคุณทำงานเกี่ยวกับด้านไหนคุณไปเรียนเพิ่มมาเลยนะคะไปศึกษาเพิ่มแล้วงานคุณจะออกมาดีมากนะเพราะว่าในนี้งานไม่มีเสียนะสิ่งที่จะเสียถึงเรื่องงานคือเรื่องสุขภาพแบบที่บอกไปแล้วนะพวกคุณได้เศียรปู่มายาลาบนี้ให้ระวังให้ดีนะคะมีแค่เรื่องเดียวนอกนั้นเรื่องเพื่อนเรื่องศัตรูเรื่องอะไรไม่มีเลยนะคะ ปกติมากเลยมี เป็นแค่ที่ตัวเองอย่างเดียว นะคะสิ่งแวดล้อมรอบข้างดีหมดเลยนะคะไม่ว่าจะผู้ใหญ่อุปถัมภ์ก็ดีเขาจะเมตตาเรานะคะผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่าเรานะเขาจะเมตตาเขาจะเกื้อกูลเขาจะอุดหนุนช่วยเหลือเรานะค้ำจุนเราไปตลอดรอดฝั่งเขามีเมตตาเขาจะช่วยเราเกือบทุกๆด้านนะคะอันนี้ไม่ต้องห่วงนะแล้วเรื่องการเงินก็ยังมีหมุนเวียนเข้ามา อาจจะมี ช็อตบ้างนิดเดียวนะคะแต่ว่า ถ้าเราบริหารจัดการดีไม่เป็นปัญหาใหญ่นะคะมันอาจจะแบบว่า เงินได้เข้ามาแต่มันไม่ได้เท่าที่แบบเราตั้งเป้าไว้เราอาจจะตั้งเป้าสูงเกินไปสมมติเราตั้งว่าเดือนนี้ 50,000 อย่างเงี้ย มันอาจจะเข้าแค่ 30,000 อย่างเงี้ยหรือว่า 35,000 40,000 คือมันฉิวเฉียดนะประมาณอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะก็ยังไปได้อยู่นะคะ ตุลน่ะ จะมีพรสวรรค์ หรือ มีสิ่งวิเศษบางอย่างที่แบบว่าเราได้มาตั้งแต่เกิดแล้วแหละว่า บางทีเราทำอะไรเราครูพักลักจำเราก็ทำได้ นะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะหรือว่าศึกษาด้วยตัวเองแล้วรู้แล้วก็สามารถสร้างอาชีพได้แต่ในสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกเนี่ยคืออยากจะบอกว่า ถ้าเราผ่านมาเราเป็นอย่างนั้นน่ะอยากให้ตุลไปเรียนทางทฤษฎีที่จริงจังหรือแบบ ตรงๆเลยอะนะไม่ใช่แบบครูพักลักจำหรือว่าเรียนเองทาง YouTube หรือว่าเรียนเองทางอะไรพวกเนี้ยนะให้เอาตัวเองอะดึงตัวเองเข้าไปศึกษาแล้วคุณจะได้เป๊ะกว่านั้นเยอะเลยแล้วเอามาพัฒนางานเพราะว่าเนี่ยอาจารย์เห็นในนี้นะหน้าไพ่บอกว่าคุณจะได้ เงินจากตัวงานที่คุณทำแบบนี้เยอะมากเลยถ้าคุณพัฒนาฝีมือคุณได้เยอะเยอะจริงๆเป็นกอบเป็นกำเยอะมากจนกระทั่งคือกล้าพูดได้เลยว่าตุล รวยได้ในอนาคตจากสิ่งที่คุณทำ นะอย่างคุณรับจ็อบเนี่ยโหคุณรับได้เลยอะ ถ้าคุณเก่งมากๆเนี่ยรับได้เลยที 4-5 เจ้า 10 เจ้า ขอให้บริหารจัดการเวลาดีๆได้เป็นก้อนกลับมาเลยนะคะ ในส่วนของเรื่องการเดินทางอะไรปลอดภัยดีหมดเลยนะคะ ในส่วนของเรื่องความรักเนี่ย คนที่มีครอบครัวแล้วนะ อาจารย์ให้ระวังเรื่อง มือที่สามนะคะ ระวังเรื่องคนที่สามที่เขาจะเข้ามาวุ่นวายในชีวิตเรา ระวังให้ดีนะ มือที่สามเนี่ยเป็นไปได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของเรา นะ หรือว่าครอบครัวของแฟน หรือว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือเป็นเพื่อนสนิทเราทั้งของเราของแฟนอะไรเงี้ย อาจจะเข้ามาวุ่นวายยุ่งเหยิงนิดนึง นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่มีประเด็นอาจจะประเด็นมาจาก คนที่เป็นผู้ชาย ไม่ว่าจะฝั่งไหนก็ตามแต่ นะคะ เป็นไปได้หมดอาจจะแบบว่า สมมตินะ สมมติแบบว่าคุณพ่อ เข้ามายุ่งเข้ามาจัดการในครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะทำให้แบบไม่ถูกใจอย่างนี้นะ ก็จะมีแบบขัดเคืองกันได้นะคะ หรือว่ามือที่สามประเภทหนึ่งก็ เป็นผู้หญิงเข้ามานะคะ เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนั่นแหละ ในด้านของความรักเข้ามา อันนี้ก็ให้ตุลวางตัวดีๆนะคะ เพราะว่า ตุลน่ะเป็นคนมีเสน่ห์นะ อยู่ใกล้ใครใครก็อยากอยู่ใกล้มีเสน่ห์ คำพูดคำจาอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะ เราก็วางตัวดีๆแล้วกันนะ คนที่มีครอบครัวนี่ต้องระวังให้มากเลย ส่วนคนโสดจะมีคนวนเวียนเข้ามาอยู่นั่นแหละ เหมือนหมาหยอกไก่ก็มีแล้วก็ไป ไม่ชัดเจนก็มีแล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นในช่วงมกราคมเนี่ยให้เป็นช่วงดูใจสำหรับคนโสดละกัน ก็เมียงๆมองๆไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปเผยไตอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเดี๋ยวถ้าเขาชอบเราเดี๋ยวเขาเข้ามาเอง แล้วเราก็ค่อยดูพฤติกรรมดูอะไรของเขาไป เพราะว่าคนที่เขาจะเข้ามาหาตุลที่เป็นคนโสดเนี่ย คนที่เข้ามาเนี่ยนะ เขาจะเป็นลักษณะแบบคนเจ้าชู้อะนะ เป็นคนเจ้าชู้ เป็นเพลย์บอย เป็นอะไรพวกนี้รักสนุก เพราะฉะนั้นขอให้ตุลดูให้แบบมั่นใจก่อนแล้วค่อยตกลงปรงใจนะคะ เพราะว่าคุณได้เศียรปู่ทศกัณฐ์นะ ในเรื่องความรักนี่จะต้องระวังทั้งคนโสดและไม่โสดเลยนะคะนะ ในส่วนของอย่างอื่นสีนะ สีอีกตัวหนึ่งที่ จะช่วยหนุนดวงให้ชาวตุลใช้สีอ่อนๆเป็นสีพาสเทลอะไรก็ได้นะคะ เป็นแบบอย่างนั้นนะ สีเหลืองสีทองนะ ก็จะเป็นสีนำโชคทางด้านการเงิน ตุลมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภด้วยนะ จากผู้ใหญ่สนับสนุน นะ ถ้าคุณไม่ได้จาก การเสี่ยง คุณก็จะได้จากผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภคุณนะคะ ได้แน่นอนนะ อาจารย์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวตุลโชคดีนะคะ โชคดีมีชัยทำอะไรก็ให้สมความปรารถนาทุกอย่างเลยนะคะ ยังไงชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเดือนกุมภาค่ะ ขอบคุณค่ะ